สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาไขข้อสงสัย กับ ตัว เหรียญ Pi Network นะครับที่เราขุดกันอยู่นะ ที่ทุกคนนะครับ ทำ KYC ผ่านหมดแล้วนะครับ จนไปถึง ข้อที่ 9 มันเป็นสีส้มใช่ไหม ทีนี้เดี๋ยวแอดจะมา บอกนะครับว่าทำไม บัญชีของเรานะครับถึงเป็นสีส้มนะครับถึงเป็นสีส้มนะ ถึงยังไม่มีการโยกย้ายเหรียญของเราเข้าไปที่ Mainnet หรือเครือข่ายหลักนะครับ ประเด็นก็คือข้อนี้เลยนะที่นัก พัฒนาเขาชี้แจงแล้วก็ทิ้ง ข้อความเอาไว้ให้นะครับ มันจะเกิดปัญหา ข้อนี้นะครับ ตัวนี้เลย นะ ปัญหาข้อนี้นะครับที่แอดได้เอาตัวคัดลอกเนี่ย คัดลอกตรงนี้นะครับ ปัญหาก็คือว่า เขาได้เขียนให้ไว้อย่างนี้นะเดี๋ยว แอดจะอธิบายง่ายๆก็คือ มันมีบัญชีนะครับบัญชีแรกของเราเนี่ย ที่เราขุดกันอยู่เนี่ย คือเราทำ KYC ผ่านหมดแล้วใช่ไหม แต่ที่มันไม่ผ่านก็คือการที่เราใช้ตัวกระเป๋านะครับมันจะมีแอปนะครับแอป browser ตัวของ Pi Network นะครับมันแยกกันนะแอปตัวกระเป๋า Pi Network นะครับกระเป๋า Pi Network กับแอปขุด Pi Network นะครับมันคนละกับแอปกันใช่ไหมทีนี้ พอคนส่วนใหญ่นะครับ สร้างกระเป๋าไม่ได้นะครับคนที่เคยลืมนะครับ คนที่เคยลืม password หรือกุญแจ24คำนะครับก็คือเป็น seed นะครับเป็นรหัส seed ของเรานั่นเองก็คือ กุญแจ24คำนะครับคนส่วนใหญ่ขุดนะครับ ตอนที่ ขุดใหม่ๆตั้งแต่เป็นผู้บุกเบิกเลยขุดใหม่ๆก็ไม่ได้สนใจอาจจะไม่ได้สนใจในส่วนของ seed ของเราก็คือ24คำตัวอังกฤษนั่นเองนะครับทีนี้พอลืม 24คำตัวอังกฤษของเราทีนี้ มันสร้างกระเป๋าใหม่ไม่ได้นะครับมันจะขึ้นคำว่า มันมีการผิดพลาดมันจะขึ้นตัวสีแดง นะทุกคนจะเห็นว่ามันขึ้นตัวสีแดงและมันสร้างกระเป๋าใหม่ไม่ได้เพราะเราได้สร้างกระเป๋าไปแล้วนะครับพอเราสร้างกระเป๋าไปแล้วมันจะสร้างใหม่ไม่ได้นะครับทีนี้ทุกคนก็เลยหาวิธีการสร้างกระเป๋า ด้วยการสร้างบัญชีนะครับ สร้างบัญชีกระเป๋าตัวของ แอป Pi Network นะครับเป็นแอป Pi Network กระเป๋านั้นขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อที่จะได้ seed 24 คำ แล้วเอาไปยืนยันในแอป ขุดนะครับแล้วเอาไปยืนยันในแอปขุดตัวของกระเป๋าแอปขุด งงไหมงงไหม ทุกคนเนี่ย ใช้บัญชีนะครับบัญชีตัวนี้ เนี่ยบัญชีตัวนี้ เขาเขียนเอาไว้ว่าเนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาเขียนเอาไว้ว่าเลยเนี่ยเขาบอกเลยว่า ขั้นตอนแรกดำเนินการ ตรวจสอบเพื่อยืนยันว่า ตัวบัญชี บัญชีกระเป๋าของเรา นะครับ มันเป็นบัญชีที่สร้างตอนแรกหรือไม่สร้างตอนแรก ตอนที่เป็นบัญชีเดียวกันกับบัญชีที่แอปขุดของเรานะครับทีนี้มันคนละบัญชี มันคนละบัญชีมันคนละบัญชีก็คือบัญชีที่2สร้างขึ้นมาน่ะมันไม่ได้ยืนยันตัวตนนะครับมันไม่ได้ยืนยันตัวตนก็คือมันยืนยันตัวตนไม่ผ่านแต่ ไปเอาแค่24คำ นะครับไปเอาซีดเฉยๆแล้วมากรอกตัว ในกระเป๋าขุดของ Pi Network เนี่ยเพื่อให้มีการยืนยันนะครับเพื่อให้มีการยืนยันกระเป๋า ทีนี้ปัญหามันก็คือว่า กระเป๋านะครับ กระเป๋าตัวเบราว์เซอร์นะครับกระเป๋าเบราว์เซอร์ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นะ กับอีกบัญชีหนึ่งอะ บัญชีนั้นมันกลับไม่ได้ KYC นะครับมันกลับไม่ได้ KYC เพราะถ้าเราส่ง KYC ไปยังไงมันก็ไม่ผ่านใช่ไหมเพราะว่ามันจะมีคนตรวจสอบ มันจะมีคนตรวจสอบว่าบัญชีนี้เนี่ย ไม่ใช่นะครับเพราะว่าบัญชีนี้เนี่ยใช้ข้อมูลตัวนี้ไปแล้วนะครับใช้ข้อมูลตัวนี้ไปแล้วก็เลย ไม่สามารถที่จะให้ผ่าน KYC ในอีกบัญชีหนึ่งนะครับ มันเลยขึ้นเป็นสีส้มทีนี้ มันเลยขึ้นเป็นสีส้มก็คือเนี่ย เขาบอกว่า เบราว์เซอร์นะครับ เบราว์เซอร์ได้ยืนยันกระเป๋าเงินสำหรับการย้ายข้อมูลที่ไม่ได้รับการยืนยันเห็นไหมไม่ได้รับการยืนยันก็คือว่า เราเอากระเป๋าเบราว์เซอร์ อีกกระเป๋าหนึ่ง นะครับที่เราไม่ได้ยืนยันตัวตนนะ มาใส่ในอีกกระเป๋าหนึ่งที่เรายืนยันตัวตนเสร็จแล้ว KYC เสร็จแล้วเหลือแค่ขอแค่เลขกระเป๋าแค่นั้น24คำ แค่เอามายืนยันเพื่อที่จะให้มันผ่าน เพื่อที่จะให้ มีการโยกย้ายเหรียญนะครับ เข้าไปที่กระเป๋าของเรา แต่ทีนี้ปัญหามันคือมันตรวจจับ มันตรวจจับก็คือว่ามันตรวจจับว่า เราเนี่ยเอาอีกกระเป๋าของรายอื่นนะครับ เอากระเป๋าของ คนอื่นน่ะมายืนยันนะครับ ในกระเป๋าขุดของเรา ในแอปขุดนะครับ ในแอป Pi Network นะ ในแอปขุดของเรา ทีนี้ มันก็เลยขึ้นเป็นสีส้ม เขาก็เลยยังไม่โอนให้นะครับ ถ้าพูดง่ายๆก็คือว่าถูกบล็อกนะครับ ถูกบล็อกเอาไว้ชั่วคราว นะครับ ถูกบล็อกเอาไว้ชั่วคราว จนกว่านะครับเราจะ หา 24 คำนะครับ 24 คำ ที่เราสร้างขึ้นมาตอนแรกเลยเป็น seed 24 คำที่เราสร้างขึ้นมาตอนแรกนะ เอามาใส่นะครับ เราถึงจะสามารถปลดล็อกหรือยืนยัน หรือจะมีการโอนเหรียญตัวนั้นเข้าไปที่กระเป๋าได้นะครับ ทีนี้ปัญหาก็คือว่าถ้าเราทำแบบนี้เราจะได้เหรียญไหม บอกเลยนะครับ บอกคำเดียวเลยว่าไม่ได้แน่นอนนะครับ ไม่ได้แน่นอน เพราะ มันขึ้นสีส้ม มันขึ้นสีส้มก็คือว่า ปัญหาคือเราเอากระเป๋าเบราว์เซอร์ ของคนอื่นนะครับ เอา 24 คำ seed phrase ของคนอื่นมาใช้ อาจจะไม่ใช่ของคนอื่นของตัวเราเองนี่แหละ แต่เราสร้างขึ้นมาอีกบัญชีหนึ่งนะครับ แต่บัญชีนั้นเราไม่ได้ยืนยันตัวตนนะครับ เพราะเรายืนยันตัวตนไปเราก็ยืนยันตัวตนไม่ผ่านอยู่แล้ว เพราะว่าบัญชีแรกเนี่ย เราได้เอาเอกสารส่งไปให้เขาแล้วใช่ไหม เพราะว่ามันยืนยันตัวตนผ่านไปแล้วนะครับ ผ่านไปแล้วเรา KYC ไปแล้ว นะ ทีนี้ปัญหาก็คือว่าคนส่วนใหญ่ติดตรงสีส้มนี่ก็คือว่า ลืม seed phrase 24 คำนะครับ ตอนแรกเลย ตอนที่มันเปิดตัวใหม่ๆเลย เราไม่ได้จดเอาไว้นะครับ เราไม่ได้จดเอาไว้ ทีนี้เราก็ไปสร้างตัวกระเป๋า เบราว์เซอร์ขึ้นมาใหม่อีกกระเป๋าหนึ่งนะครับ แล้วเอาไปยืนยัน นะครับ แล้วเอาไปยืนยันทีนี้มันก็เลยทำให้เกิดการ โอนย้ายถูกบล็อกจนกว่านะครับ จนกว่า กระเป๋าเบราว์เซอร์เนี่ยจะได้รับการยืนยัน กระเป๋า ที่พวกเขาเนี่ย ยืนยันเท่านั้นก็คือหมายความว่า มันคือกระเป๋าที่เราสร้างตอนแรกเลย ทีนี้เราไม่ต้องไปสงสัยไกลเลยว่า เอ๊ะทำไม ยืนยันผ่านหมดทุกข้อแล้ว แต่ทำไมยัง ข้อ 9 ยังเป็นสีส้มอยู่ และทำไมยัง นะครับ และทำไมยังถึงไม่ ได้เหรียญเข้าไปที่เครือข่ายหลัก มันเกิดการล่าช้าหรือเปล่า เราไปถามในห้องเพื่อนๆเขาก็บอกว่าขุดไปขุดไปขุดไปเรื่อยๆ แต่ ขุดไปเราได้เหรียญ อยู่ในแอปขุด แต่มันไม่สามารถที่จะย้ายเข้ามาที่กระเป๋าเราได้ เหมือนเดิม เพราะว่า มันไม่ใช่กระเป๋าเบราว์เซอร์ของเราที่เราสมัครตอนแรกนะ นะครับเราขุดไปเราก็เสียเปล่า นะครับเราขุดไปเราก็เสียเปล่าส่วนคนที่เขาผ่าน นะครับส่วนคนที่เขาผ่านเขาก็อยากให้เราขุดต่อนะครับเขาอยากให้เราขุดต่อเพราะว่า มันก็มีส่วนที่ถ้าเราขุดนะครับถ้าเราขุดเขาก็จะ ได้นะครับเขาก็จะได้ กำลังขุดของเราเนี่ยไป 50% ของการขุดของเราก็คือเขาจะได้เหรียญกับเราด้วย นะครับทีนี้ คนที่ไม่ผ่าน KYC เนี่ยก็คือว่า ถ้าใครยังไม่ผ่าน KYC เนี่ยเขาก็ไม่ได้เหรียญเหมือนกัน นะเขาก็ไม่ได้เหรียญจากเราเนี่ยจากเราขุดเหมือนกันเพราะว่า ถ้าเขาจะได้เหรียญ Pi Network เนี่ยเราจะต้องผ่าน KYC ผ่านยืนยันผ่านตัวตนให้เสร็จจนมีการโยกย้ายเหรียญโอนเหรียญเข้ากระเป๋าไปที่เครือข่ายหลักก่อน เขาถึงจะ ได้ เหรียญที่เราขุดนะพูดง่ายๆคือแม่ทีมนะครับคนที่เขาเป็นแม่ทีม จะได้เหรียญกับลูกทีมนะครับลูกทีมจะต้อง KYC ให้เสร็จหมดทุกอย่างจน มีการโอนย้ายเหรียญเข้าไปที่กระเป๋าหลัก นะครับส่วนใครที่มีปัญหาที่ว่า ข้อ 9 เป็นสีส้มเนี่ยปัญหานี้เลยคือปัญหาการที่เราเนี่ยไปสร้างกระเป๋าใหม่ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเอา seed phrase นะไปยืนยันในแอปขุดของเรา นะครับ ซึ่ง กระเป๋า browser ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นั้นเราไม่ได้ยืนยันตัวตนนะครับเราไม่ได้ยืนยันตัวตนเรา KYC ไม่ผ่านนะครับเรา KYC ไม่ผ่านยังไงมันก็โอนเหรียญไปที่เครือข่ายหลักไม่ได้ นะครับเพราะว่า จะโอนเหรียญไปที่เครือข่ายหลักนี้ได้ก็ตอนเมื่อที่ กระเป๋าของคุณน่ะถูกสร้างขึ้นจากแอปขุดที่คุณน่ะ สร้างตอนแรกเลย นะครับสร้างตอนแรกเลยที่ได้ seed phrase 24 คำนั้นมาตอนแรกเลยจะต้องเอาคำคำนั้นนะเข้าไปกรอก นะครับเข้าไปกรอกใหม่ เข้าไปกรอกใหม่ทีนี้มันมีปัญหาอยู่ว่าเอ้ยถ้าเรา สร้างบัญชีใหม่ขึ้นมา มันไม่มีการโอนย้ายเหรียญเข้าไปทีนี้เราก็กลับมาเพื่อที่จะเอาบัญชีที่เรา ผ่าน KYC นั่นแหละนะครับในการสร้างกระเป๋าใหม่ขึ้นมา แต่ทีนี้มันสร้างไม่ได้นะครับมันขึ้น ตัวสีแดงขึ้นมาว่า มันให้เรารออะไรประมาณนี้นี่แหละนะครับ ก็คือระบบเขาล็อกไม่ให้เราสร้างกระเป๋าอีก นะครับผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะผมเข้าใจว่าอย่างนั้นว่ามันล็อกเพราะว่าเราได้สร้างกระเป๋าไปแล้วมันเลยไม่ให้เราสร้างอีก ทีนี้พอเราขุดไป มันก็เหมือนกับเรา คุณสังเกตเห็นไหมว่า การที่เราเสียนะครับ seed phrase 24 คำไปแล้วเนี่ยมันไม่สามารถนะครับ มันไม่สามารถที่จะเอาคืนได้ ก็เหมือนกับ bitcoin นะครับ คนที่ฝากเงินไว้ในกระเป๋านะครับ แล้วลืมรหัสกุญแจ seed phrase 24 คำก็คือ เราเอาออกมาไม่ได้นะครับ เราสามารถที่จะดูได้ ดูเหรียญได้ว่ามันอยู่ในนั้น มันเป็นเหรียญของเรานะครับ แต่เราเนี่ยเอาออกมาไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่มีกุญแจ กุญแจเราหายเราเอาออกมาไม่ได้นะครับ เราก็ได้แต่มองว่าเหรียญของเราเนี่ยอยู่ในนั้นนะครับ เราออกมาไม่ได้ครับ เราขุดไป เรารู้อยู่ว่ามันเป็นเหรียญของเรา แต่มันเอาออกมาไม่ได้นะครับ เพราะเราลืม เราไม่มีตัว seed phrase 24 คำตัวเดิมเอามากรอกนะครับ get ไหมครับ get ไหมนะครับ เพราะว่ามันมีเปอร์เซ็นต์น้อยมากนะครับ ที่จะทำให้เราได้เหรียญตัวนั้นกลับคืนมา ตัวนี้ get เนาะอันนี้ก็ฝากนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยไปพิจารณาดูว่าเราจะขุดต่อหรือไม่นะครับหรือไม่นะ เพราะว่าก็ขึ้นอยู่กับนักพัฒนาเขาแล้วล่ะ ว่าจะทำยังไงจะแก้ปัญหาตัวนี้ยังไงนะครับ จะแก้ปัญหาตัวนี้ยังไง หรือจะให้ในอนาคตเนี่ยจะให้เขาใช้เนี่ยกระเป๋าเนี่ยสร้างกระเป๋าใหม่ขึ้นมาได้ไหม อันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีนะครับ แต่ผมว่าการที่จะมาสร้างกระเป๋าใหม่อีกเนี่ยมันเป็นวิธีที่ยากมากนะครับสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเราเอาไว้นะครับ เราก็จะได้มาแบ่งปันนะ ข้อมูลใหม่ๆนะครับ ให้กับเพื่อนๆนะครับ อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย